ความจริงทางด้านเทคนิคเนี่ยในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเราถือว่าเราหนักหนาพอสมควรนะครับเกิดสถานการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดมาเลยว่าคนจะเข้ามารับชมอย่างถล่มทลายความจริงเราคาดคิดไว้ระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงคิดว่าจะเยอะขนาดนี้แล้วก็ทางด้านเทคนิคเนี่ยจะเป็นด่านแรกนะครับที่คนว่าจะเข้าไปรับชมแล้วจะเป็นด่านแรกที่ถูกตำหนิ นะครับแล้ว ในช่วงนี้นะครับก็อยากให้ทุกคน คือทำความเข้าใจว่าเราเป็นช่วงเตรียมความพร้อมเพราะ เราก็ต้องดูว่าการเข้าถึงในสื่อต่างๆที่เราพยายามจะจัดเตรียมให้เนี่ยนะครับ ของนักเรียนนะครับตามแต่ละพื้นที่เนี่ยมีการเข้าถึงอย่างไรเราต้องปรับปรุงอย่างไรนะครับ ผม อยากณตอนนี้เนี่ยเราพยายามทำสื่อในการเข้าถึงได้หลายรูปแบบมากนะครับในของสพฐที่บอกมาว่ามีทั้ง on air ออนไลน์นะครับผมอยากจะใช้คำง่ายๆ on air คือทางทีวี นะครับ ในทางทีวีเนี่ยเรามีการประสานกับกสทช.เพื่อขอเพิ่มช่องทีวีถึง17ช่องต้องเข้าใจนะครับการบริหารจัดการทีวี17ช่องเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะครับอย่างช่อง3 5 7 9เขามีคนละช่อง2ช่องแต่นี้เราต้องบริหารจัดการ17ช่องแล้วก็ไปเอาช่องสื่อสัญญาณที่มีอยู่เนี่ยมาบริหารจัดการนะครับในประเด็นตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปไล่ทีละ ช่องทางในการเข้าถึงนะครับให้แต่ละท่านรับรู้ว่าขอบเขตเป็นอย่างไรข้อจำกัดเป็นอย่างไรเพราะทำไมเราถึงต้องมีช่องทางในการเข้าถึงมากมายถึงขนาดนี้เพราะว่าแต่ละช่องทางเนี่ยมันยังมีข้อจำกัดด้วยนะครับเพื่อให้รับรู้ว่าเวลาเข้าไปในพื้นที่นะครับเข้าไปเยี่ยมตามโรงเรียนหรือตามบ้านแล้วเนี่ยทำไมเขายังรับชมไม่ได้ ในสื่อที่เขาดูกันอยู่เนี่ยเพราะอะไรนะครับอันนี้เรามาดูภาพรวมก่อน นะครับภาพรวมเนี่ยนะครับ ในการรับชม ในส่วนของทีวีนะครับในส่วนของ on air เนี่ยสถิติที่ผมได้มาจากกสทช.เนี่ยเป็นการชมผ่านดาวเทียมประมาณสัก 62% นะครับ เป็นทางดิจิตอลทีวีภาคพื้นดินเนี่ย 45% เป็นทางเคเบิลทีวีประมาณ 5-6% แล้วก็ทาง IPTV เนี่ยประมาณ 1% นะครับในเอกสารของที่ทางสพฐ.จะเตรียมไว้ก็ทั้ง4ช่องทางเนี่ยครบถ้วนนะครับแต่บวกตัวเลขมาผมคนบอกผมบวกตัวเลขผิดหรือเปล่ามันเกิน100นะครับอันนี้ผมถามกสช.ไปแล้วเขาบอกว่าตัวเลขที่เกิน100เนี่ยเพราะบางครอบครัวเนี่ยมีมากกว่า1ช่องทางในเวลาบวกตัวเลขมาจะเกิน100ให้สังเกตว่า หลักๆแล้วนะครับถึง 62% เนี่ย นะครับในประเทศไทยเนี่ยใช้ดาวเทียมในการดูทีวี สักเป็นส่วนใหญ่อันนี้เรามาดูแยกกันดาวเทียมนะครับในเรื่องของดาวเทียมนะครับ ดาวเทียมเนี่ยจะมี 2 ประเภทหลักๆ ที่ใช้กันอยู่ในประเทศไทยนะครับก็คือเรียกว่าเป็น KU band กับ C band นะครับผมจะพยายามไม่ลงเทคนิคลึกนะครับจะพยายามพูดในภาษาง่ายๆนะครับนี้เรามาซูมดูแต่ละอัน C band เนี่ยใช้มากกว่า KU band แต่เราแตะที่ KU band ก่อน KU band เนี่ย เป็นคลื่นที่ทางมูลนิธิใช้ถ่ายทอดอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับโรงเรียนที่เราเรียกเป็นโรงเรียนลูกค้าของทางมูลนิธิเนี่ย ใช้คลื่นตรงนี้อยู่ ดังนั้น น่าจะเป็นส่วนที่มีปัญหาน้อยที่สุดนะครับถ้าทางบ้านเนี่ยนะครับใช้จานที่เป็น KU band ควรจะรับชมตัวช่องสัญญาณ DLTV 1-15 เนี่ยได้เลย อันนี้คนก็มาดูว่าแล้วไอ้ KU band กับ C band เนี่ยมันต่างกันยังไง ชาวบ้านเขาจะรู้ไหมว่าอะไรคือ KU อะไรคือ C นะครับ ถ้าเอาภาษาง่ายๆเลยนะครับ เรา จะดูว่าไอ้คลื่นที่เราใช้เนี่ยนะครับประเภทดาวเทียมที่เราใช้เนี่ย จะเป็น C band หรือ KU band เนี่ยดูที่จานครับ ถ้า KU band เนี่ย จะเป็นจานทึบ ขนาดเล็ก และจะมีหลายสีสันตามของผู้ประกอบการ นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น C band จะเป็นจานใหญ่ นะครับที่เรียกว่าเป็นจานตะแกรงนะครับจานตะแกรงก็คือเหมือนเป็นตะแกรงเหล็กสานๆนะครับเป็นมีรูนะครับส่วนใหญ่แล้วจะมีสีดำ นะครับถ้าง่ายๆก็คือถ้าจะดูว่าทางบ้านเนี่ยเขาใช้ KU band หรือ C band เนี่ยดูที่จานจานเล็กนะครับเป็น KU band จานใหญ่เป็น C band อันนี้เรารู้แล้วว่าเขาใช้อะไรอันนี้เรามาซูมแล้วว่าถ้าบางบ้านบอกว่ารับไม่ได้ ใช้ KU แล้วยังรับไม่ได้ ซึ่งควรจะรับได้นะครับแต่นี้แหละมันก็จะมีบางส่วนนะครับที่ยังเป็น จานรุ่นเก่า แล้วก็เป็นเครื่องรับสัญญาณรุ่นเก่า อันนี้มีโอกาสที่จะรับไม่ได้ นะครับ ถ้าวันนี้คุณดูช่องนะครับ กดไปช่องใน KU band เนี่ยจะเป็นช่องที่ 186 ถึง 200 ถ้าเห็นว่าเป็นจานเล็กกดไป 186 ถึง 200 แล้วยังรับไม่ได้ สันนิษฐานได้เลยครับว่าจานที่คุณใช้แล้วก็ไอตัวกล่องรับสัญญาณที่ใช้เนี่ยเป็นรุ่นเก่าอยู่ อันนี้ต้องดำเนินการเปลี่ยนแปลงละจูนยังไงก็ไม่ได้ โอเคนะครับใน KU เนี่ยจะเป็นตัวที่มีปัญหาน้อยที่สุดควรจะรับได้ ถ้ายังรับไม่ได้นะครับ ถือว่าตอนนี้ น่าจะเป็นจานรุ่นเก่า แล้วก็เป็นกล่องรับสัญญาณรุ่นเก่า ซึ่งตรงนี้ นะครับน่าจะเหลือน้อย น้อยมาก ๆ แต่อาจจะยังคงมีอยู่ เพราะว่าจะมีอยู่ในช่วงหนึ่งที่ทางอย่างเช่นยกตัวอย่างทาง True นะครับเขาออก มีโปรโมชั่นมีนโยบายก็คือให้ไปเปลี่ยนเป็นจานรุ่นใหม่ให้ฟรีนะครับ แต่บางมีอาจจะมีบางบ้านบางครอบครัวที่อาจจะยังตกหล่นในการที่ไม่ได้ไปขอรับการเปลี่ยน อุปกรณ์ นะครับ มาถึง จาน C band นะครับ ในจาน C band เนี่ยที่ผมได้เรียนไว้แล้วก็คือเป็นจานตะแกรงจานใหญ่ นะครับในจาน C band ตรงนี้ นะครับ อันนี้ผมเน้นเลยนะครับจาน C band จะไม่สามารถรับชมม.4 ถึงม.6 ได้ นะครับ มีเหตุผลนะครับเพราะว่าเนื่องจากอย่างที่ผมได้เรียนว่า ในการที่เราพยายามจะถ่ายทอดให้ได้ถึง15 ช่องสถานีบวกอาชีวะ กับทางกศนเนี่ยเป็น17ช่องสถานีนะครับเราไปขอความร่วมมือ จาก4ช่องสถานีที่ทำสถานีในการออกอากาศทีวีก็มีทั้งช่อง5นะครับมีไทย PBS อสมท นะครับและกรมประชาสัมพันธ์ นะครับประเด็นตรงที่ว่าอย่างนี้ครับของม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยเราใช้สถานีออกอากาศนะครับที่เราเรียกว่า MAX ของกรมประชาสัมพันธ์ของอสมท ซึ่งของอสมทเนี่ยเขาไม่ได้ยิงสัญญาณ C band ดังนั้นจะทำให้ม.4 ม.5 ม.6 นะครับจะไม่สามารถรับชมนะครับในจาน C band ได้ นะครับดังนั้นเวลาท่านจูนไปแล้วท่านมีจาน C band เห็นว่าเป็นจานใหญ่จูนไปแล้ว ติดทุกช่องเลย นะครับตั้งแต่อนุบาลนะครับไปถึง ตรงม.3 แต่ม.4 ม.5 ม.6 ไม่ติด อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติตอนนี้ต้องรับแล้วว่าโอเคเราจะรับชม4 5 6 ไม่ได้ นะครับ แต่มีอีกประเด็นหนึ่งครับในจาน C band ความจริงแล้วจาน C band เนี่ยจะมี2รุ่นนะครับมี S1 กับ S2 นะครับS2 นี่คือรุ่นใหม่รุ่นใหม่เนี่ยควรจะรับชมได้แต่ถ้าเป็น S1 เมื่อไหร่นะครับจะรับชม ไม่ได้เลย ถึงจูนไปก็ไม่ติด นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจูนไปแล้วไม่สามารถรับติดได้สักช่องหนึ่งเลยนะครับอันนี้สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นกล่องรับสัญญาณรุ่นเก่าที่เป็นเรียกว่าเป็น S1 ต้องดำเนินการนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับยังไงก็ไม่ได้ นะครับ โอเคครับผมพยายามไล่ไปทีละจุดนะครับมาถึงตัวดิจิตอลทีวีไล่มาดิจิตอลทีวีดิจิตอลทีวีตรงนี้อันนี้หมายถึงการส่งสัญญาณภาคพื้นดิน นะครับ ที่มีการส่งสัญญาณภาคพื้นดิน นะครับก็ในสถิติของกสช.ก็มีใช้อยู่ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของครัวเรือนแต่ความจริงแล้วเนี่ยในการส่งสัญญาณภาคพื้นดินเนี่ยนะครับครอบคลุมพื้นที่ในประเทศไทยนะครับสัญญาณนะฮะตัวเฉพาะตัวสัญญาณเนี่ย ครอบคลุมพื้นที่ประเทศไทยประมาณเกือบ 100% ละ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ใกล้ๆ100นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะมีตัวรับสัญญาณไหม นะครับตรงนี้ในการรับสัญญาณเนี่ยนึกภาพว่าเหมือนกับ ที่เราดูทีวีรุ่นเก่าๆว่าการรับสัญญาณพวกนี้หนึ่งเราต้องมีเสาสัญญาณแล้วก็มีไอตัวไอ้ก้างปลาแผงก้างปลาในการรับสัญญาณตรงนั้นขึ้นมานะครับจากแผงก้างปลาเนี่ยรับสัญญาณมาแล้วก็ต่อเข้ากล่องดิจิตอลทีวีซึ่งมันจะมีอยู่ช่วงปีตอนที่ทำการเริ่มดิจิตอลทีวีใหม่ๆเนี่ยที่เขามีการแจกกันนะครับมีการโปรโมทการแจกดิจิตอลทีวี กันนะครับส่วนดิจิตอลทีวีเนี่ยถึงแม้สัญญาณเนี่ยจะครอบคลุมทุกพื้นที่แต่ก็จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องการรับชมเนื่องจากเป็นการส่งสัญญาณภาคพื้นดินในการส่งสัญญาณภาคพื้นดินเนี่ยแต่ละสถานีเขาก็จะไปติด ตั้งตัวสถานีส่งสัญญาณซึ่งต่างจุดกันแล้วก็ไอ้คลื่นที่มันส่งมาเนี่ยเนื่องจากเป็นคลื่นที่ยิงภาคพื้นดินมาถ้าผ่านตึกบ้างผ่านเขาผ่านป่าผ่านอะไรเนี่ยสัญญาณมันจะอ่อนลงไปเรื่อยๆบางจุดที่เรารับถึงแม้ขึ้นเสาไปแล้วบางทีจูนได้ไม่ครบทุกช่องนะครับเริ่มมีมาที่มูลนิธิมีถามมาว่าเนี่ยเขาจูนใช้ทีวี สัญญาณภาคพื้นดินนะครับไม่สามารถรับอนุบาล2กับ3ได้ จริงอนุบาล2กับ3เนี่ยผมดูแล้วว่าโอเคเป็นของช่อง5ที่ใช้ในการออกแสดงว่าในพื้นที่ตรงนั้นสัญญาณของช่อง5เป็นจุดอับสัญญาณ นะครับถ้าเกิด ทางบ้านมีการใช้สัญญาณภาคพื้นดินแล้วไม่สามารถรับบางช่องได้ก็ จะจำเป็นจะต้องลองไปปรับเสาพยายามไปหมุนเสาลองดูซิว่าให้มันเกิดความคมชัดมากขึ้น นะครับ อันนี้คือปัญหาของสัญญาณภาคพื้นดิน นะครับโอเคไล่มาเรื่อยๆมาถึงเคเบิลทีวี นะครับเคเบิลทีวีเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ที่ผ่านมานะครับ ผู้ประกอบการเคเบิลทีวีเนี่ยยังไม่มีเจ้าไหน เอาสัญญาณของทาง DLTV ไปออกอากาศ นะครับแต่ในสถานการณ์ตรงนี้นะครับในสถานการณ์โควิดเนี่ยเรามีการประชุมร่วมกับทางกสทช.แล้วก็ร่วมกับทางสพท.ด้วยก็มีผู้ประกอบการเคเบิลทีวีหลายเจ้าเหมือนกัน เริ่มมีความสนใจที่จะเอาสัญญาณของ DLTV ไปออกอากาศนะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับถ้าเกิดบ้านไหนนะครับที่มีการรับเคเบิลทีวีแล้วยังไม่มีนะครับ สัญญาณของ DLTV นะครับทางจูนสัญญาณ DLTV ไม่ได้เนี่ยความจริงแล้วผมก็อยากให้ ทางเราเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าทางมูลนิธิมีความยินดีที่ให้ทางเคเบิลทีวีเอาสัญญาณของ DLTV เนี่ยไปออกอากาศได้โดยที่ไม่มีค่าลิขสิทธิ์และค่าออกอากาศ นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็คือโดยทางเทคนิคเนี่ยกลุ่มของผู้ประกอบการเคเบิลทีวีเนี่ยสามารถดึงสัญญาณ ของเราไปออกอากาศได้ไม่ยากนะครับแต่ บางผู้ประกอบการอาจจะยังไม่รับรู้นะครับว่าตรงนี้เขาสามารถดำเนินการได้โดยที่ไม่มีค่าลิขสิทธิ์หรือค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับถ้าเกิดบ้านไหนนะครับในพื้นที่เราเห็นแล้วว่า บางบ้านใช้เคเบิลทีวีแล้วก็ไม่สามารถรับตรงนี้ได้ก็อยากเรียนให้ช่วยไปนำเรียนกับผู้ประกอบการของเคเบิลทีวีว่าโอเคมูลนิธิมีความยินดีนะให้มาประสานกับทางมูลนิธิได้เลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ IPTV ลักษณะคล้ายคลึงกับตัวเคเบิลทีวีเหมือนกันนะครับแต่ผู้ใช้เนี่ยยังน้อยอยู่ประมาณสักไม่ถึง 1% ของผู้ใช้ในประเทศไทยที่ใช้ระบบ IPTV อยู่ณ ปัจจุบันก็มีคนที่เอาไปออกอากาศของเราน่าจะมีอยู่2เจ้านะครับก็คือมีทาง AIS กับทาง TOT นะครับแต่ก็เหมือนกันนะครับว่าถ้าท่านรู้ว่าใช้เคเบิลIPTV แล้ว เจ้าไหนนะครับเราก็ยังไม่สามารถออกอากาศไอตัว DLTV เราได้เนี่ยเราก็มีความยินดีมูลที่มีความยินดีนะครับที่จะให้เขารับช่องสัญญาณของเราไปออกอากาศเพิ่มเติม นะครับ ที่ผ่านมานะครับความจริงแล้วเนี่ยไอตัวทีวีเนี่ยเราก็มีการเตรียมการพอสมควรนะครับเราก็คาดหวังว่านะครับ การรับชมจะเป็นผ่านทางช่องทีวีเป็นหลักในเริ่มต้นแต่เปิดมาวันแรก โอ้โหสถานการณ์กลับเลยครับ อันนี้ผมจะมาแตะเรื่องออนไลน์นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับในออนไลน์ของเราเนี่ยเรามีทั้งเว็บนะครับมีทั้งแอปพลิเคชันแล้วก็มีตัว YouTube นะครับในวันแรกเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าสถานการณ์ให้ฟังว่าเดี๋ยวทุกคนคงได้ยินว่าเว็บล่มล่มอีกแล้ว เวลารัฐบาลทำอะไรวันแรกต้องล่ม แต่อันนี้เราอยากให้เข้าใจว่าอันนี้ก็คือเหมือนเป็นการเตรียมการเรายังช่วงแรกเนี่ยเราประเมินสถานการณ์เรายังไม่รู้เลยสถานการณ์เป็นยังไงคนจะเข้ามาถล่มทลายแค่ไหนนึกภาพนะครับว่าอันนี้ในภาพเชิงสถิตินะครับว่าเราเช่า CAT อยู่ที่ช่องสัญญาณนะครับเราเช่าตัวเว็บของเราเนี่ยอยู่ที่ cloud ของ CAT เราเช่า cloud CAT อยู่ที่20 gigabit per sec นะครับปกติแล้วเนี่ยในลูกค้าที่เราใช้อยู่ที่เป็นโรงเรียนที่ใช้ DLTV อยู่เนี่ยในช่วงปกติเราใช้กันอยู่ประมาณ 4-6 กิกะบิต นะครับ ในวันแรกในวันจันทร์ที่ผ่านมาเราใช้ช่องสัญญาณไป600 gigabit per sec ซึ่งเยอะมากเยอะยังไงนะครับ ความจริงแล้วไอตัว transfer rate ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเมื่อเทียบกับช่วงที่มีการ ดู ละครฮิตๆเนี่ยบุพเพสันนิวาสเนี่ยเราใช้มากกว่า มีคนเข้ารับชมเรามากกว่า นะครับแล้วรับชมนานด้วยละครเนี่ยจะชมกันประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงหยุดละของเราเนี่ยเกือบทั้งวันนะครับ ก็เป็น bandwidth ที่เราใช้เยอะจริงๆเราก็ยอมรับว่าเว็บไซต์เราล่มไปชั่วขณะก็ประมาณสัก20นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับตัวไลฟ์แล้วเราก็สามารถดึงไลฟ์กลับเข้ามาได้การที่ถ่ายทอดสดนะกลับมาได้ส่วนการรับชมแบบ on demand ยังมีปัญหานะครับณวันนี้เริ่ม on demand เนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วเพราะว่าเราเริ่มปรับจูน2วันที่ผ่านมาเราปรับจูนการให้ถ่าย ทอดสดผ่านทางเว็บเนี่ยให้มันเสถียรก่อน แล้ววันนี้เรากำลังจะมาปรับจูนเกี่ยวเรื่องของ on demand on demand หมายความว่าอย่างเมื่อกี้ที่ท่านอนุสรณ์เปิดให้ดูนะครับ ที่ ในเว็บไซต์ของเราก็คือจะมีสื่อต่างๆที่ไปแขวนอยู่แล้ว แล้วก็สามารถคลิกเลือกชมได้ตามความต้องการ ถ้าไลฟ์นี้ก็คือชมสดเหมือนกับชมในทีวี โอเคอันนี้มาดูตัวเว็บของเรา เว็บของเราเนี่ยเข้าได้ที่ dltv.ac.th นะครับ ถ้าตามสไลด์ที่นำเสนอไป ในเว็บของเราก็นำเสนอตั้งแต่อนุบาล ถึงมัธยมปีที่ 6 นะครับ ไล่ไปเลยนะครับ ไล่ช่องไปเลย สามารถเข้ามาดูได้ในตรงนี้เนี่ยสามารถรับชมได้ทั้งไลฟ์นะครับ ทั้ง on demand ก็คือจะมีเทปทั้งหมดอยู่นะครับ ส่วนเทปของม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยกำลังผลิตและทยอยขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเทปของอนุบาลถึงม.3 เนี่ยเราจะมี เทปหมดแล้วนะครับ ตลอดทั้งเทอมนะครับ ยกเว้นส่วนที่เขาเรียกว่ามีการปรับอะไรนะฮะปรับหลักสูตร ครับที่กำลังผลิตใหม่ แล้วใส่เข้าไปได้ความร่วมมือจากทาง นะฮะสสบทที่กำลังผลิตแล้วใส่เข้าไป นะครับ เราคาดหวังว่าภายในอาทิตย์นี้นะครับ เหตุการณ์ที่เว็บเราจะล่มเนี่ยช่วงปลายถึงปลายอาทิตย์นี้จะไม่เกิดขึ้นแล้ว เราพยายามทำให้ระบบมันเสถียรขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องทางหลักที่เป็นช่องทางหลักก็คือเนื่องจากเราสามารถชมได้ทั้ง Live on Demand พร้อมกับ มีสื่อประกอบการสอน มีใบงานใบกิจกรรมอะไรต่างๆ อยู่ในนี้ที่ทางครูหรือนักเรียนเนี่ยสามารถเข้าไปดูแล้วก็ไปโหลด ตรงนั้นมาได้นะครับ ส่วนอีกสื่อหนึ่งที่เราใช้นะครับก็คือสื่อตัวแอปพลิเคชัน นะครับ เรามีแอปพลิเคชันที่สามารถใช้บนสมาร์ทโฟนได้นะครับ ตั้งแต่ทั้ง Android และ iOS แต่เรียนให้ทราบนะครับว่า 2 วันที่ผ่านมาแอปพลิเคชันเรานี้นิ่งสนิทนะ เพราะว่าปริมาณคนเข้าเยอะมาก แล้วโดยแอปพลิเคชันตรงนี้เรามีการล็อกปริมาณของคนเข้า พอถึงปริมาณแล้วเนี่ยคนถัดไปจะเข้าไม่ได้ งั้นหลังๆเนี่ยเวลาเข้าไปจะเหมือนว่ามันจะเป็นหน้าหมุนวนโหลดอยู่นะครับ เมื่อคืนนะครับเราได้มีการเพิ่มจำนวนเซิร์ฟเวอร์นะครับขอทาง CAT ให้เพิ่มจำนวนเซิร์ฟเวอร์ให้กับเราเพื่อให้มารองรับแอปพลิเคชันนี้มากขึ้น วันนี้น่าจะเป็นวันที่ดำเนินการพรุ่งนี้ สถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะครับแต่เราก็ยังไม่มั่นใจว่าไอ้ที่เราทำมาจะสามารถรองรับคนที่เข้ามาจำนวนเยอะได้แค่ไหน ก็กำลังเรียกว่าเรากำลังประเมินสถานการณ์นะครับเป็นช่วงเตรียมพร้อมดูจำนวนผู้รับชม แล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพ ของระบบของเราไปเรื่อยๆนะครับส่วนตัวที่น่าจะมาเป็นผู้ช่วยเราได้เนี่ยก็คือตัว YouTube นะครับอันนี้คือสื่ออีกสื่อหนึ่งเนื่องจาก YouTube แพลตฟอร์มเขาใหญ่มากนะครับปัจจุบันเนี่ยเราเอา DLTV 1 ถึง DLTV 15 เราสร้าง Channel นะครับ DLTV 1 ถึง DLTV 15 เนี่ยบน YouTube สามารถดูได้ทั้ง Live และ On Demand บนนั้น นะครับวิธีการเข้านะครับเข้าช่อง YouTube แล้วก็ search เลยฮะค้นหาพิมพ์คำว่า DLTV นะครับที่เห็นบนสไลด์นะครับ DLTV เลขตามด้วยตัวเลขนะครับติดกันเลย DLTV สมมติ DLTV 1 ก็DLTV ป.1 นะฮะ DLTV 1 เว้นวรรค Channel นะครับแล้วกดค้นหา ตรงนั้นจะเข้าไปที่ตัว Channel ของตัว DLTV 1 สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับทั้ง Live ทั้ง On Demand ที่อยู่ในนั้น ดังนั้นเวลาเราสื่อสารกันว่าโอเคนะครับเนื่องจากอย่างที่ผมได้เรียนไว้ว่าตอนนี้เรากำลังต่อสู้กับ bandwidth กับคนที่เข้ามาอยู่เราพยายามทำให้ระบบเรารองรับมีความเสถียรและสามารถรองรับจำนวนผู้ชมมากที่สุดงั้นต้องทำความเข้าใจกับทางผู้ปกครองแล้วก็ นักเรียนด้วยว่าลองเข้าเว็บถ้าเข้าเว็บเข้าไม่ได้ เว็บก็ยังไม่ได้ก็ทางเลือกสุดท้ายเนี่ย YouTube น่าจะได้ นะครับแต่ในตัว YouTube เนี่ย เราก็ได้มีการพูดคุยกับทางผู้ประกอบการทาง YouTube นะครับ Google Thailand นะครับเขาก็รับทราบแล้วว่าเราจะมีการเอาคอนเทนต์ของเราขึ้น นะครับแต่เนื่องจาก เรายังไม่สามารถประเมินได้ว่าผู้รับชมจะเยอะมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราต้องมีการประสานกับทางผู้ประกอบการ YouTube อีกรอบหนึ่งนะครับถ้าเกิดมีการรับชมเยอะๆแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจะมีข้อตกลงอะไรที่มีผลนะครับต่อการให้บริการเราหรือไม่ นะครับ ก็หลักๆนะครับที่ผมพูดมาเนี้ยคือช่องทาง ที่เรา จะสามารถเอามารับชมได้นะครับผมเห็นเอกสารของสพฐ.ก็มีการเตรียมเอกสารเกี่ยวเรื่องการปรับจูนเกี่ยวกับเรื่องว่าถ้าเป็นทีวีกล่อง KU Band Smart TV จะปรับจูนไงผมว่าเอกสารนี้ทำได้ดีนะครับสามารถใช้เอกสารนี้นะครับเป็นแนวทางในการปรับจูนตัวอุปกรณ์ได้เลยซึ่งผมจะไม่ลงไป นะครับในรายละเอียดตรงนี้ละนะครับก็คือที่ผมให้เน้นย้ำนะครับก็ที่มีถามกันมาเยอะไอ้4 5 6เนี่ยรับผมชมบน C band ได้ไหมก็คือยืนยันว่าไม่ได้ นะครับ เบื้องต้นนะครับก็ผมจะมีเรื่องชี้แจงนะครับแค่นี้นะครับก็ขอเรียนให้ทราบว่าทางทีมเทคนิคมูลนิธินะครับรวมทั้งฝั่งวิชาการฝั่งบริหารเนี่ยก็พยายามเตรียมความพร้อมนะครับสนับสนุนของสพฐ.เกี่ยวเรื่องการเรียนการสอนออนไลน์นะครับเต็มประสิทธิภาพมากสุดเท่าที่จะทำได้นะครับขอบคุณครับ